ก็ ชื่อปั้นนะคะ หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบแฟชั่นเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่ทุกวันเนี้ยมันสร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้คนมากมาย แต่ว่า ทางแก้ปัญหาทางเรื่องของแฟชั่นเนี่ยมันอาจจะยากและเกินความสามารถของเราในตอนนี้ เพราะว่ามันเกิดการผลิตเยอะ ต้นทุนต่ำแล้วก็ผลิตรวดเร็วทำให้มันแก้ได้ยาก แล้วก็ผู้บริโภคก็เน้นแต่หาเสื้อผ้าที่ถูกแต่ดี ซึ่งในความเป็นจริงในธุรกิจสตาร์ทอัพที่เป็นแบรนด์พวก sustainable ซึ่งตัวเองก็คือเริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้ากีฬา sustainable อยู่นะคะ แต่ว่าคนเจออุปสรรคเรื่องของ ต้นทุนที่แพงกว่าหลายเท่ามาก เนื่องจากว่าใช้ผ้าการหาวัสดุต่างๆ ที่มันหายาก แล้วก็ใช้ต้นทุนที่แพงทำให้การขายเนี่ยแพงขึ้น สิ่งที่อยากจะมาพูดวันนี้ก็คืออยากจะพูดในฐานะของธุรกิจสตาร์ทอัพที่อยากให้ทางรัฐเนี่ยสนับสนุนธุรกิจสตาร์ทอัพมากขึ้น เพื่อที่เราจะได้มีธุรกิจที่ยั่งยืนแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ แล้วผู้คนก็จะได้สนับสนุนธุรกิจพวกนี้มากกว่า แบรนด์แฟชั่นค่ะขอบคุณค่ะ
ผมจะบอกพวกเราว่า เหลือ2 นาทีสุดท้าย และที่จะบอกพวกเราก็คือว่าเอาจริงๆแล้วตังค์ก็ไม่มีแจกแล้วด้วย แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่าบางทีเนาะถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของค่ายซึ่งมันเป็นวันสุดท้ายของค่ายแล้วนะ แล้วมันก็จบละ แล้วเราก็กลับไปโดยที่เราคิดว่า เออว่ะ น่าจะพูดอะไรให้เพื่อนฟังสักหน่อยแต่ไม่ได้พูด แล้วถ้าเราไม่รู้สึกเสียดายมันทีหลังเนาะ ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เสียดายเนาะ รู้อย่างนี้พูดซะอย่างจะดีสักกว่า ถ้าเกิดมีใครรู้สึกอย่างนั้นผมจะย้อนให้อีก เป็น10 นาทีไม่งั้นผมก็จะปิดแล้ว เชิญครับ